รักโคตรร้ายตอนที่ สิบเจ็ด โทมัสก็ได้คู่ครองที่ดีแล้ว คราวนี้ก็เหลือ ฮาวี่ ฮาวี่หลานชายของเธอ มาเรียคิดหนักว่าจะตามตัวฮาวี่ที่ไหน แต่ที่รู้ๆ เธอต้องจองตัวลูกสะใภ้เอาไว้ก่อน เธอจึงคิดจะไปพบกับพานันเพื่อพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่สามีตัวร้ายของเธอ กลับห้ามเธอทำให้เธอหงุดหงิดมาก คุณจะห้ามฉันทำไม ฉันจะหาคู่ครองให้กับฮาวี่ พอเถอะคุณ แค่โทมัสก็ไม่รู้ว่าจะคบกันได้นานหรือเปล่า ทำไมคุณถึงพูดแบบนี้ ก็ฉันพูดความจริง โทมัสแต่มันชอบเนนิว ไม่เชื่อ เธอก็รอดูไปแล้วกัน นี่คุณ พูดแบบนี้ได้ยังไง ฉันไม่ได้ว่าเนนิวไม่ดีหรอกนะ แค่คิดว่ามันไม่เหมาะ หากตระกูลหนึ่งในสี่นั่นมาเกี่ยวดองกับเรา มันจะเสียการปกครองหมด เธอก็คิดมาก ฉันไม่คิดมากหรอก พวกนั้นต้องหาประโยชน์จากการเกี่ยวดองกับพวกเราแน่ นี่เธอ จีนกับพาคิน ไม่ใช่เด็กที่ไม่รู้จักหัวนอนปลายเท้า เป็นเด็กดี ฉันสืบมาหมดแล้ว แต่พื้นฐานของครอบครัว ก็ไม่ได้ดีนักนี่ พ่อแม่เลิกกัน หย่าร้าง แถมเป็น เป็นอะไร นี่คุณ เด็กที่ไม่ได้มีครอบครัวที่สมบูรณ์จะโตมาดีขนาดนี้ นี่คุณว่ายังไม่ดีอีกเหรอ เธอเถียงใจขาด แล้วไม้ผู้เป็นสามีก็ต้องแพ้เธอตามระเบียบ เขาแค่ไม่อยากทะเลาะกับภรรยา ถึงเขาจะยอมเธอ แต่เขาก็ไม่ปล่อยให้เธอไปพบธนันในตอนนี้ เขาแค่ยื้อเวลา เพื่อเธอจะคิดอะไรได้และเปลี่ยนใจ ทางธนน ทางด้านธนนหลังจากกลับมาจากบ้านเมื่อวานนี้ตอนเย็น เบนก็ออกไปเลย และตอนนี้เบนก็ยังไม่กลับ เขาเพิ่งรู้จากพาคินว่าเบนถูกเรียกตัวกลับไป และอาจจะไม่กลับมาที่นี่อีก เบนไม่ได้บอกเขา แต่บอกพาคิน ทั้งคู่คุยกันผ่านโทรศัพท์ เดี๋ยววันนี้ผมจะไปกับอาเองนะครับ อืม แต่อาขอถามหน่อย พาคินกับเบน มีเรื่องอะไรกันแน่ เห็นเบนบอกอาว่า พาคินมีเรื่องสำคัญ ที่ต้องคุยกับเขา อ๋อ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ แค่ให้พี่เบนช่วยตามหาพี่ริว หาริว หาริวทำไม ก็พี่ริวอยู่ๆก็หายไปนี่ครับ ผมเป็นห่วง พี่เบนเก่งมากเลยนะครับ ตอนนี้พี่เบนรู้แล้วว่าพี่ริวอยู่ที่ไหน เป็นอย่างนี้นี่เอง อะไรเหรอครับอา ไม่มีอะไรหรอก เป็นอย่างนี้นี่เอง ที่เบนมักทำตัวแปลกๆหายไปทุกคืน หรือว่าเบนจะออกไปตามหาริว แต่ไปหาอะไรล่ะกลางค่ำกลางคืน อ่ะเป็นอะไรหรือเปล่าครับ ดูอาใจลอยยังไงไม่รู้อ่ะ ไม่หรอก อาไม่ได้ใจลอย อาแค่คิดว่า ก็ดีแล้ว ที่อัศวนนท์เรียกเบนกลับไป เพราะอาคิดว่าตอนนี้มันคงไม่มีเรื่องร้ายๆแล้วล่ะ นี่อาอึดอัดเหรอครับ ที่พี่เบนมาอยู่ที่นี่ ก็นิดนึงอ่ะ เราจะได้อยู่ตามภาษาอาหลานไง ไม่ดีเหรอพาคิน อาไม่ชอบพี่เบนเหรอครับ ไม่ใช่ไม่ชอบ แต่อาคิดว่ายังไงเขาก็เป็นคนอื่น เราอยู่แบบครอบครัวจะดีกว่า ครับอา แต่พี่เบนอยู่ก็ดีนี่ครับ แต่ตอนนี้เขาไม่อยู่แล้ว เราก็คงทำอะไรไม่ได้นะ โอ้ที่แท้อาก็อยากให้พี่เบนอยู่นี่เอง พาคิน เออ ครับครับงั้นอาไปรอที่รถนะครับ เดี๋ยวผมไปเอาโทรศัพท์กับกระเป๋าตังค์ก่อน อืม พอทั้งสองคนเดินทางมาถึงบริษัท พาคินก็ขอธนันไปพบกับริวธนันอนุญาต เพราะเขาก็รู้จักริวดี แต่ที่คิดไม่ถึงก็คือว่าพอเข้ามาในห้องทำงานแล้ว เจอกับเบน อยู่ในท่าประจำกึ่งนั่งกึ่งนอนอยู่บนโซฟา เมื่อเบนเห็นเขาก็รีบลุกขึ้น พร้อมกับยิ้มกวนๆตามสไตล์เดิม เขาไม่ลืมที่จะเตรียมอาหารเช้า ทำไมนายถึงมาอยู่ที่นี่ได้ นายถูกเรียกตัวกลับไปแล้วไม่ใช่เหรอ ใช่ครับแล้วผมก็อยากมาที่นี่เอง ผมเตรียมอาหารเช้ามาให้กับคุณ แล้วผมก็หิวมากคุณต้องกินเป็นเพื่อนผม ไม่ ฉันไม่กิน กินหน่อยเถอะนะคุณ ไหนๆผมก็ซื้อมาแล้วนะคุณธนนท์ยอมทานอาหารกับเบนเขาเพิ่งสังเกตเห็น ว่าใบหน้าของเบนมีรอยฟกช้ำ เบนไปมีเรื่องกับใครมา หรือว่า เบน เป็นฝ่ายไปหาเรื่องเขาไม่ว่าจะเกิดขึ้นเพราะอะไรเขาจำเป็นต้องถาม หน้านายไปโดนอะไรมา จะบอกนะ ว่านายสะดุดล้ม ไม่ใช่หรอกครับพอดีไปเจอเพื่อนเก่ามานะครับ ก็เลยทักทายกันนิดหน่อย เขาตอบกวนๆตามสไตล์ของเขา ฉันจะทำแผลให้ ไม่ต้องหรอกคุณนิดหน่อยเอง นิดหน่อยของนายเหรอ ตามใจ คุณเป็นห่วงผมเหรอ ธนันยอมรับว่าเป็นห่วง เพราะถึงยังไง เบนก็เคยดูแลเขา ถึงปากจะร้ายไปบ้าง แต่เขาก็ไม่อยากให้ใครหรือคนใกล้ตัว ถูกทำร้าย เบนคงมีศัตรูมากมาย ไม่ว่าเบนจะมีศัตรูที่ไหน เขาก็อยากให้เบนดูแลตัวเองให้ดี รวมถึงไม่ควรไปหาเรื่องใครก่อน เขาไม่ได้แค่คิด แต่กลับพูดไปกับเบนด้วย เขาไม่ได้คาดหวังว่าเบนจะเชื่อเขา แต่เบนกลับรับปาก ว่าจะไม่ไปมีเรื่องกับใคร ถ้าตัวเองไม่ถูกทำร้ายก่อน ขอบคุณนะครับที่คุณเป็นห่วงผม ฉันเป็นห่วงทุกคนนั่นแหละ ไม่ใช่แค่กับนาย ถึงคุณจะพูดอย่างนั้น ผมก็ต้องขอบคุณคุณอยู่ดี ถ้าผมไม่ได้มาเจอคุณ ผมก็คงเข้าใจว่าคุณไม่ชอบหน้าผม ก็ไม่ชอบ โดยเฉพาะเวลานายเจ็บตัวมาแบบนี้ มีใครอยากจะเห็นบ้าง ฉันไม่ชอบพวกอันธพาล ครับ ครับ ต่อไปคุณจะไม่เห็นผมอยู่ในสภาพนี้ ผมขอตัวดีกว่า นี่ นายจะไปเลยเหรอ ครับ ผมก็เจอคุณแล้วนี่ แล้วเจอกันครับ เบนพูดพร้อมกับเดินออกไป ทันทีที่เขาออกไป ธนันรู้สึกว่าในห้องเงียบมาก เงียบจนรู้สึกว่ามันเหงา ให้ตายเถอะ ทำไมเขาต้องรู้สึกแบบนี้ด้วย ทางจีน ก็คิดว่าเรื่องระหว่างเขากับโทมัสมันจะจบแล้ว ต่อไปหากเขาจะเจอกับโทมัสก็เพราะเรื่องแม่ของเขา แต่มันกลับไม่เป็นอย่างที่เขาคิดเลย โทมัสมาหาเขาที่บ้าน เขาตั้งใจจะไปที่ร้านเช้าสักหน่อย มานั่งทานอาหารเช้ากับเขา อร่อยดีนะ พาคินทำนะ คิดอยู่แล้ว พูดอย่างนี้หมายความว่ายังไง ก็ไม่ได้หมายความว่ายังไง ไม่ได้ว่าใครซะหน่อย นายกำลังหมายถึงฉัน นายกำลังหาว่าฉันทำอาหารไม่เป็นอย่างนั้นเหรอ แล้วทำเป็นไหมล่ะ เขาพูด พร้อมกับจ้องหน้า เป็น วันหลังก็ทำให้ฉันสิ ฉันจะได้รู้ ไม่มีทางหรอก ทำไมฉันต้องทำให้นายด้วย ก็ตอนนี้เราเป็นแฟนกัน ผู้ใหญ่ต่างฝ่ายต่างรับรู้ มีอะไรไม่ใช่บ้าง นี่นาย คิดจะมัดมือชกฉันเหรอ ใครว่าล่ะ มีเหตุผลอะไรที่ฉันต้องทำแบบนั้น มีอะไรบ้างล่ะฮะ ถ้าจะมีก็น่าจะเป็นที่คุณธนนท์ ที่พอมีชื่อเสียงและมีเงินทองอยู่บ้าง ส่วนหยุดนะ นายกำลังจะว่าฉัน ถึงฉันจะไม่ได้ร่ำรวยอะไร แต่ฉันก็ไม่เคยคิดอยากได้ของใคร ก็รู้ไง แม่ฉันถึงอยากได้ คนประเภทนี้ คนประเภทนี้อย่างนั้นเหรอ นายว่าฉันเป็นคนประเภทนี้ แต่นายก็มายุ่งเกี่ยวกับฉัน เป็นเพราะแม่ฉันต่างหากล่ะ ถ้าเป็นตัวฉันน่ะ บอกเลยว่าไม่ ในโทมัส อย่าเถียงกันเลยดีกว่า ฉันต้องเข้าบริษัทอีก ถ้าอิ่มแล้วก็ตามฉันไปที่รถ โทมัสพูดพร้อมกับลุกขึ้น แล้วเดินไปรอที่รถ เจนโกรธมากที่ถูกดูถูก โทมัสต้องการอะไรกันแน่ ในเมื่อไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับเขา แต่ก็คอยตามตลอด เขาไม่เชื่อหรอกว่าเป็นเพราะแม่ แต่ถ้าเป็นเพราะเธอจริงๆ โทมัสจะฝืนใจไปได้อีกนานแค่ไหน จีนยอมนั่งรถมากับโทมัส ทั้งทั้งที่ก็โกรธเขามาก จนมาถึงที่ร้าน โทมัสนั่งเฝ้าเขา ไม่นาน โทมัสก็บอกให้เขา ออกไปด้วยกัน เพราะเขาจะไปที่บริษัท จีนก็ต้องยอมไปกับเขา เพราะมีเหตุผลเดียว ที่เขาไม่อาจขัดโทมัสได้ ว่าจะปิดร้านตัดผมของเขา นี่มันคือความฝัน เขาจะให้คนอื่นมาทำลายไม่ได้ โดยเฉพาะคนที่ไร้เหตุผลอย่างโทมัส โทมัสพอใจมาก ที่จีนยอมทำตามคำสั่งเขาทุกอย่าง โดยเฉพาะตอนนี้ ถึงจีนจะไม่เต็มใจ แต่เขาก็ไม่สน แต่สิ่งที่โทมัสคิดไม่ถึง คือแม่ของเขามาที่บริษัท รู้ว่าแม่ตั้งใจมาพบกับเขา และตั้งใจมาจับผิดเขาด้วย แต่เขารู้ทัน เลยพาจีนมากับเขาด้วย เขาเปิดโอกาสให้แม่คุยกับจีน ส่วนตัวเขาเองก็ไม่คิดว่าเนนิวจะมาหาที่บริษัท เขาไม่อยากให้แม่เจอกับเนนิว เลยพาเนนิวออกมาข้างนอก ทั้งคู่ ที่ร้านอาหารไม่ไกลจากบริษัท เนนิวคิดว่าโทมัสจงใจหลบหน้า ซึ่งโทมัสก็ไม่เคยทำแบบนั้น เนนิวดีใจมาก ที่โทมัสไม่ได้คิดแบบนั้น ถ้าอย่างนั้น เราไม่ได้เจอกันเลย หลังจากทานข้าวแล้ว ช่วงค่ำคุณว่างไหมครับ ผมอยากจะไปดื่มกับคุณบ้าง ได้สิ แต่ฉันจะพาเพื่อนไปด้วยนะ ได้สิครับ ผมก็จะพาเพื่อนไปเหมือนกัน คุณรับปากแล้วนะครับ คุณโทมัส อืม ดีใจจัง ถ้าอย่างนั้นก็รีบกินเถอะ ผมมีประชุมบ่าย ครับ มาเรียงหงุดหงิดมาก ไม่ใช่เธอไม่รู้ว่าโทมัสออกไปกับเนนิว เธอรู้ แต่เธอไม่อยากให้จีนรู้ด้วย น้องจีน เออเดี๋ยวเราสั่งอาหารมาทานกันในห้องนะ ครับ น้องจีน คงไม่ว่านะ ถ้าจะทานกับแม่สองคน ได้สิครับ คือไม่ใช่อะไรหรอก โทมัสเขายังทำงานอยู่นะ ผมทราบครับ คุณป้าไม่ต้องเป็นห่วงหรอก เรียกแม่สิจ๊ะ เออ ผมเรียกป้าน่าจะเหมาะกว่านะครับ ตามใจ แล้วตอนค่ำๆน่ะ ให้โทมัสพาไปทานอาหารที่บ้านสิ ที่บ้าน ที่อัศวนันท์เหรอครับ เออ อืม จริงสิ แม่ลืมไปเลยอะไปที่นั่นคงไม่เหมาะ นั่นสิครับ ความจริงแล้ว ผมก็ไม่ได้รังเกียจอะไรคุณป้าหรอกนะครับ เพียงแต่ว่า ผมเกรงใจนะครับ จ้ะ น่ารักซะจริง แบบนี้แหละ แม่ถึงได้ชอบนัก เออ เราว่าแต่พาคินเถอะ รายนั้นมีแฟนหรือยัง นี่คุณป้าเคยเจอพาคินด้วยเหรอครับ จ้ะ ป้าเคยไปเยี่ยมธนันน่ะ ก็เลยเจอกับพาคิน ว่าแต่ว่าพาคินมีแฟนหรือยังจ๊ะ เออ ยังครับ ดีเลย เออ ทำไมล่ะครับ ก็ไม่มีอะไรหรอกจ้ะ แค่พาคินน่ารักเหมือนจีน แม่ก็เลยเอ็นดูนะจ๊ะ ขอบคุณมากครับ ที่คุณป้าเอ็นดูน้องของผม เอ็นดูมากเลยล่ะ อยากให้มาเป็นครอบครัวเดียวกันเลย เออขอบคุณมากครับ เธอดูเป็นผู้หญิงอบอุ่น ทั้งน้ำเสียงทั้งการกระทำ แสดงออกถึงความรัก ถ้าแม่ของเขาได้ครึ่งของเธอสักนิด ก็คงจะดีไม่น้อย เมื่อเธอกลับไป จีนก็นั่งรอโทมัส พอถึงอยากกลับหรือเดินออกจากห้อง ก็คงไปไหนไม่ได้ เพราะนอกจากโซนที่อยู่ในห้องแล้ว ก็ยังมีอีกสองสามคนที่อยู่นอกห้อง ที่คุมเขาแจ เขาจะมาเมื่อไหร่ คุณโทมัสประชุมอยู่ครับ ประชุมตั้งแต่บ่าย นี่ก็จะค่ำแล้ว ถ้ายังไงนายช่วยไปส่งฉันก่อนได้ไหม ฉันต้องแวะไปที่ร้านก่อน ผมเข้าใจนะครับ แต่ถ้าไม่มีคำสั่งเจ้านาย ผมก็ทำอะไรไม่ได้ เจ้านายเหรอ สรุปแล้ว โทมัสเนี่ย ไม่ใช่ลูกพี่นายเหรอ เห็นนายเรียกว่าเจ้านาย ถ้าคุณจีนอยากรู้ รบกวนถามคุณโทมัสเองจะดีกว่านะครับ โซนพูดแล้วก็เดินออกไป เขาตัดปัญหาที่จะตอบคำถามของจีน เมื่อโทมัสเข้ามาในห้อง เขาก็มองร่างเล็กที่นั่งคอยเขาอยู่นาน รอนานไหม ยังจะถามอีก นี่นาย ฉันถามจริงๆเหอะ นายให้ฉันมานั่ง เออ เฝ้านายแบบเนี้ย คิดว่าฉันว่างมากนักหรือไง ก็น่าจะว่างอยู่นะ เพราะถ้าไม่ว่าง ฉันก็จะทำให้ว่าง นายโทมัส ได้คุยกับแม่ของฉันแล้ว เป็นยังไงบ้าง แม่ของฉัน พูดเรื่องงานแต่งหรือเปล่า งานแต่งบ้าอะไร ไม่ได้พูด ก็ดีแล้ว ค่อยสบายใจหน่อย นี่นาย ทำไมนายต้องพูดแบบนี้ด้วยอะนี่แม่ของนายจะจับให้ฉันแต่งงานกับนายเหรอ จับฉันแต่งงานต่างหากล่ะ นายพูดบ้าอะไรเนี่ย ที่ฉันทำก็เพราะว่าไม่อยากให้แม่ของนายไม่สบายใจ ฉันช่วยนายอยู่นะ ขอบใจที่ช่วย อย่างนั้นก็ช่วยต่อไป และทำให้เนียนด้วยล่ะ โทมัสตัดบท ดึงแขนของจีนให้ลุกขึ้น เขาตั้งใจจะไปส่งจีนที่บ้าน เขากำลังควบคุมจีน ถึงจีนจะเข้าใจยังไง หรือไม่เข้าใจอะไร โทมัสก็ไม่สน สถานะตอนนี้จีนคือแฟนของเขา และเขาจะไม่ให้จีนไปยุ่งกับใครเด็ดขาด